สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang คำพูดสุดท้ายก่อนละสังขารของหลวงพ่อปาน อย่าละเลยศีลสองข้อ มีไว้ชีวิตไม่ตกต่ำ ทำได้ก็เจริญรุ่งเรืองไปชั่วชีวิต หลวงพ่อขอรับ มีอะไรจะสั่งถึงบรรดาศิษย์บ้าง หลวงพ่อปานท่านจึงกล่าวคำปัจฉิมวาทะว่าขอให้พระและชาวบ้านทุกคน จงตั้งใจทำแต่ความดีไว้ คนไหนที่ทำความดีมากไม่ได้ ก็ให้ทำความดีสองข้อคือ หนึ่ง อย่าดื่มสุรา สอง อย่าลักขโมย ประพฤติตนเป็นโจร เมื่อท่านกล่าวสิ้นสุดลง ท่านก็ไม่ได้กล่าวอะไรออกมาอีก จากเที่ยงเป็นบ่ายแล้วก็เย็น ผู้คนยังไม่กลับ แม้เวลาจะใกล้หกโมงเย็น อันเป็นเวลาอาหารเย็น ทุกคนลืมความหิวสิ้น อีกสิบนาทีจะหกโมงเย็น เปลือกตาของหลวงพ่อปานเผยขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ท่านมองดูหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านก็พูดว่า ลิงดำเลอ ดีแล้ว ถ้าพ่อตายแล้วก็ เอ็งช่วยไปสร้างโบสถ์ที่วัดเสาธง ตำบลสาลี บางปลาม้า สุพรรณบุรี ให้เสร็จด้วยนะ เวลานั้นมีพระสงฆ์มานั่งรวมกันอยู่ประมาณสองร้อยรูป หลวงพ่อฤาษีลิงดำจึงถามหลวงพ่อปานว่า จะให้สงเคราะห์อะไรบ้าง หลวงพ่อท่านจึงขอให้จุดธูปหอมให้ท่านได้กลิ่นด้วย และให้พระสงฆ์ทั้งหมดนั้น สวดอิติปิโสให้ฟัง เมื่อเสียงพระสวดอิติปิโสดังขึ้น ท่านพยักหน้ารับ อีกไม่กี่นาทีจะถึงหกโมงแล้ว ท่านลืมตาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วสั่งว่า ลิงดำเอ๋ย บอกพระกับชาวบ้านว่า พ่อขอละ ขอให้ทุกคนมีความสุข ทุกคนตายแล้วจงไปสวรรค์ จงไปพรหมโลก จงไปนิพพาน แล้วท่านก็หลับตาลง แล้วลืมตาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วหลับตาลง คราวนี้เป็นครั้งสุดท้ายของท่าน พลันชีพของท่านก็หยุด ลมหายใจสิ้นสุดลง เสียงนาฬิกาดังกังวานขึ้นหกครั้ง หลวงพ่อปาน ท่านมรณภาพไปแล้วด้วยอาการสงบ เมื่อวันแรม สิบสี่ ค่ำ เดือนแปดปีขาน ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สิริรวมอายุได้ หกสิบสี่ พรรษา และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ